จักรวาลลูกหนังครบเครื่องเรื่องฟุตบอลมันๆ 4กองกลางที่แมนยูควรซื้อมาแทนป็อกบา ว่ากันตามตรงครับว่าตอนนี้แมนยูมีโอกาสที่จะต้องขายปอป็อกบากองกลางทีมชาติฝรั่งเศสออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังเขาเหลือสัญญาอีกเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นครับ และมันก็ยังไม่มีท่าทีที่เขาจะต่อสัญญากับทีมครับ ซึ่งยูไนเต็ดอาจจะปล่อยป็อกบาให้ปารีสแซงต์แชร์กแมงด้วยค่าตัว 50 ล้านปอนด์ซึ่งก็ส่งผลให้ขาดทุนพอสมควรครับ หลังดึงเขามาจากยูเวนตุสเมื่อปี 2016 ด้วยค่าตัวในตอนนั้นอยู่ที่ประมาณ 89 ล้านปอนด์ และถ้าหากแมนยูตัดสินใจขายป็อกบาแล้วก็ นี่เป็น 4 กองกลางตัวเลือกที่น่าสนใจในการดึงมาทดแทน เริ่มกันที่คนแรกครับ ดีแคนไรซ์ของเวสต์แฮมยูไนเต็ด ดีแคนไรซ์ทำผลงานได้โดดเด่นกับเวสต์แฮมจนถูกเรียกติดทีมชาติอังกฤษ และเป็นตัวหลักในชุดทำศึกยูโร 2020 ด้วย ก่อนที่จะพาทีมไปถึงตำแหน่งรองแชมป์ ไรซ์สามารถคุมแดนกลางได้อย่างสุดยอด และเล่นได้อย่างแข็งแกร่งในการตัดเกม รวมทั้งสามารถถอยไปเล่นกองหลังได้ด้วย แถมเพิ่งอายุแค่ 22 ปีเท่านั้นครับ ทำให้ยังมีเวลาใช้งานเขาได้อีกหลายปี ด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมทำให้เวสต์แฮมตั้งค่าตัวของไรซ์เอาไว้ถึง 100 ล้านปอนด์เลยทีเดียว หลังจากที่มีข่าวพัวพันกับเชลซี และก็ตกเป็นเป้าหมายของแมนยูด้วย คนต่อมาครับไปดูเอดูอาโด กามาวินกากองกลางจากแรนส์ กามาวินกากองกลางดาวรุ่งทีมชาติฝรั่งเศส เหลือสัญญากับแรนส์แค่ถึงช่วงซัมเมอร์ปีหน้าเท่านั้นครับ ทำให้ทั้งแมนยูไนเต็ดและเปแอสเชตามสนใจ มิดฟิลด์วัย 18 ปีลงเล่นให้กับแรนส์ไปทั้งสิ้น 82 นัด ทำได้ 2 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์ โดยที่จุดเด่นของเขาที่เด่นๆเลยเนี่ยก็คือเกมรับครับ หลังมีค่าเฉลี่ยเข้าสกัดโดนบอล 2.8 ครั้งต่อเกม กับการลงเล่นในลีกเอิงซีซั่นล่าสุด แรนส์อาจจะยอมขายกามาวิงกาที่ราคา 30 ล้านยูโร หรือประมาณ 1,140 ล้านบาท และถ้าหากยูไนเต็ดอยากได้นักเตะที่มีอนาคตระยะยาว นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจครับ คนต่อมาครับ ซาอูนิเกส ซาอูนิเกสเคยเป็นหัวใจในแดนกลางของแอตมาดริดตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมเมื่อปี 2013 และเขาก็เป็นกำลังสำคัญที่พาทีมคว้าแชมป์ลาลิก้าฤดูกาล 2013 ถึง 2014 อีกด้วย อย่างไรก็ตามครับในซีซั่นที่ผ่านมาที่แอตมาดริดคว้าแชมป์ลีก ซาอูเนี่ยเขาไม่ได้เป็นตัวหลักของเดียโก้ซิโมเน่ทำให้เขาต้องการย้ายออกจากสังกัดในช่วงซัมเมอร์นี้ ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าซาอูอาจจะได้สลับทีมกับอองตวนกรีซมันกองหน้าจากบาร์เซโลนาแต่การพูดคุยยังไม่ลงตัวครับทำให้ยูไนเต็ดยังมีโอกาสหากคิดจะคว้ากองกลางวัย 26 ปีมาร่วมทีมโดยคาดว่าค่าตัวจะอยู่ที่ราวๆ 40 ล้านยูโรหรือประมาณ 1,520 ล้านบาทแต่คงต้องแข่งกับลิเวอร์พูลที่เล็งอยู่เหมือนกันครับ และคนสุดท้ายครับแจ็คกิลลิชจากแอสตันวิลล่า กิลลิชเนี่ยตกเป็นข่าวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ตั้งแต่ก่อนทำศึกยูโร 2020 อย่างไรก็ตามครับปีศาจแดงยังมีโอกาสปาดหน้าเช่นกัน โอเลกุน่าโซชาตามให้ความสนใจกิลลิชมาได้สักระยะแล้วครับและมีข่าวยื่นข้อเสนอเมื่อปีที่แล้วแต่แล้วก็ต้องยอมยกธงขาวเพราะโดนโกงค่าตัวไปถึง 75 ล้านปอนด์หรือประมาณ 3,300 ล้านบาทเลยทีเดียวซึ่งในเวลานี้ค่าตัวของกิลลิชพุ่งขึ้นไปสูงถึงระดับ 100 ล้านปอนด์แล้วและดูเหมือนว่าเวลานี้แมนเชสเตอร์ซิตี้จะมีภาษีมากกว่าแมนยูไนเต็ด และนี่คือรายชื่อตัวเลือกที่น่าสนใจในการที่จะดึงมาทดแทนปอป็อกบาหากแมนยูตัดสินใจขายเขาออกไปครับ ซึ่งก็ต้องรอติดตามกันต่อไปครับสำหรับอนาคตของปอป็อกบากับแมนยูไนเต็ด และช่วงนี้เราไปดูข่าวการซื้อขายที่น่าสนใจเด่นๆในรอบวันกันครับ ข่าวเด่นๆที่มาแรงเกี่ยวกับแมนยูในตอนนี้ล่าสุดเนี่ยมีข่าวกับรูเบนเนเวสครับกองกลางจากวูฟแฮมตันซึ่งทอล์กสปอร์ตสื่อจากอังกฤษได้รายงานเอาไว้ครับโดยข่าวเนี่ยได้เขียนว่าเนเวสเตรียมที่จะอำลาถิ่นโมลินิวส์ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยที่วูฟพร้อมที่จะขายเขาที่ราคา 35 ล้านปอนด์ซึ่งก่อนหน้านี้อาร์เซนอลก็เป็นทีมที่มีข่าวเกี่ยวโยงกับเขามากที่สุดครับ อย่างไรก็ตามครับล่าสุดทอล์กสปอร์ตก็ระบุไว้ว่าแมนยูกลายเป็นทีมที่มีโอกาสได้ตัวรูเบนเนเวสไปครอบครองมากที่สุดและกำลังถูกบรูโน่ แฟร์นันด์ซึ่งเขาอยู่ในทีมชาติเดียวกันครับกล่อมให้เขาเก็บข้าวของย้ายมาอยู่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด เชื่อกันว่านอกเหนือจากตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กแล้วยูไนเต็ดก็ต้องการเสริมความแข็งแกร่งในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางอยู่เช่นกันและกำลังมีข่าวเชื่อมโยงกับผู้เล่นหลายคนซึ่งใหม่ๆเลยครับก็มีชื่อของลีออนโกเรสกามิดฟิลด์จากบาเยิร์นมิวนิกอีกด้วยทั้งนี้เนเวสซึ่งย้ายมาจากปอร์โตเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2017 ลงเล่นให้กับวูฟไปแล้วทั้งสิ้น 175 นัดทำได้ 20 ประตูกับอีก 10 แอสซิสต์ด้วยกันครับ นั่นก็คือเรื่องของเนเวสกับแมนยูครับ และทั้งหมดนี้ก็คือหน้าหนึ่งลูกหนังประจำวันนี้หากชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และก็คอมเมนต์กันมาได้เลยครับสวัสดีครับ